Utility นัก range ดีกว่า
เฮ้ยอาร์ตนั่นมึงหรือเปล่า
กูดิเหมือนเราเป็นญาติกันเลยวะไอ้เหี้ยหน้ามันเหมือนกันเลยไอ้สัส เฮ้ยมึงมีนมด้วยแท้
ใช่เหรอกูมีนมด้วย
มึงมีนมด้วยเหี้ยพี่ฟุกมายังเนี่ยพี่
อ๋อเออว่ะเป็นนม
อย่างแบบ อันก่อน
ตัวกูมีนมแต่ว่าหัวเป็นผู้ชายกูต้องเข้าห้องน้ำไหนวะ อ๋อเก็บได้
ตอนนี้ผมอยู่ในท่อพี่
เฮ้ยไอ้เต้
ฮะเฮ้ย วันนี้พี่ชาย
อ๋อสวัสดีครับผมเป็นนักบัญชี
อ๋ออ๋ออ๋อผมว่าเป็นชายแล้ววะ
มาดิ
เห็นแม่มึงเอาเหรอ
เฮ้ยผมว่าเกมนี้น่าสนุกอยู่นะเนี่ย
มาดิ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 
มึงเอาเหรอไอ้สัตว์
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
หยอกคนเร็วเลย
อะไรพี่ดิซับ
อะไรอ่ะ
คืออะไรอะ What the hell
มีไขควง
แล้วกูไปไหนไม่ได้
เขาบอกให้โอ
เฮ้ย ไอ้เต้
เฮ้ยแล้วเฮ้ยเฮ้ยพี่ดู เฮ้ย
เชี่ย เอ้ากดเรียนในคอมได้ที่ทำมีดเฉยเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ยทำอาหารเฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
อืม
ต้องกูเหยียบไปดิเหี้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวกูไม่มีอาวุธกูไม่มีอาวุธ
ไอ้เต้อย่ามาบังกู
อ๋อมันเป็นการเรียนรู้กดตัว C คือการเรียนรู้เว้ยมึงเอาของที่มันรู้อะแล้วกดตรงรูปสมองอะมันจะให้มึงเติมของเรื่อย
อ๋อ ไหนวะ
กดตรงรูปสมอง ผมไม่มีสมองเลย
ๆอย่างอันเนี้ยมันเป็นรูปบวกเห็นไหม คือเรายังไม่มีวิธีการทำ
อ่ะฮะ
อ่าฮะ
แล้ววิธีการทำของมันก็คือเนี่ยเราหาของที่มันกรอบเหมือนกันนะลากเข้ามาคือเราต้องเก็บของเพื่อได้ไอเดียมาก่อน
อ่า
เนี่ย
อ๋อ
เอามาใส่แล้วกดสมองมันจะมีโอกาสติดหรือไม่ติดเนี่ยอันนี้ติดก็คือ
อ๋อ
craft ต่อได้เลย
อุ้ย
โอ้
power supply unit อยู่ข้างๆเลยพี่
เชี่ยตัวครับเอาวะเอาวะ
เฮ้ยมันเริ่มทุบทำไม มันโรคอะไรอะ
You need to open the door now.
No
ทำไมอ่ะมันล็อกเฮ้ย อ้า โอ้แขน อะ โอ้
มีใครเป็นอะไรไหม
แขนส้มนิดหน่อย
ถ้าเจ็บหนักบอกนะมียา
โอ้โห ไม่ ไม่ส้มนะแดงเลยเฮีย
โหลดแมปโหลดแมป
เฮ้ย
มาว่า ว่ายน้ำว่ายน้ำ
Swimming pool
อุ้ย
โอ้ยเฮ้ยอาร์ตมีคนต้องการความช่วยเหลืออาร์ตอ๋อนี่อาร์ตนี่ตรงข้างล่างข้างล่าง
พี่ตรงนั้นนะ
อ้า
อาร์ตตรงนี้ตกไปตายปะวะ
เอาไปเลย
ขอท่อหนึ่งขอท่อหนึ่ง ผม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้กาวจริงวะเนี่ย
พลาสติกชิล ต้องมี
โอ้
ผ้ากับดักเทป
This is Dr. Derek Mance. Today, I discovered that
เฮ้ย เหี้ยไฟลอยได้ มันอาโกใครวะอาโกใครวะ
โอ้โหยังแม่กูเนี่ยโอ้ยยังแม่ใครทุบกูอะ
โอ้ กูเองอาร์ตโทษที
โอ้
เฮ้ยมันตัว
โอ้ เย้ยกูตีโดนเพื่อนวะ
เออ
อาการหนักมากอาการหนักมาก
ใครดิเจะคู่ใครดิ
โอ้
โอ้ยเต้เต้เต้พอเต้อ๋อตายมันตายมันตาย
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ หายไปแล้วครึ่งตัว
เต้ไม่ได้เต้ โอ้ยเหี้ยตกใจหมดเลยเต้
ใครเมื่อกี้เสียงใครอะ
เออใครเป็นไรวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ไปสู้ดีตัวแค่นั้นเอง
โอ้ยเชี่ย
<chuckles>
โอ้ help help เฮ้ยพี่บุ๊ก
อ๋อแดงแดงหมดแล้ว ไอ้เต้
เอ๊ะตายเหรอ เก็บของอยู่เหรอ
Help
โอ้ยโอ้โหมัน
help
enchant มาไอ้เหี้ย
พี่บุ๊กโดนข้างหลัง
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้ยอาโดนขโมย
ตัวนั้นมันตียากจังอะ
เป็นบอสปะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โหแดงทุกส่วนยกเว้นหัว
ไอ้
ต้อง
โดนอะไรอะ ไอ้โดนดึง
กด E เต้เดินไปกด E เต้เดินไปกด E
พี่บอกต้องกลับก่อนทุกคนกลับมามันทางนี้กันดีกว่าทุกคน
ไปฮะ
โว้ย มาแล้ว
help help พี่บุ๊ก โอ้
เอ้ยจัดของด้วยนะครับ
ได้ครับได้พี่
มีพลาสติกให้ปะพลาสติกขออีกจะได้สร้างอีกกล่อง
เอ่อ
ผมเอากูอันนี้นะกัน
ผมมีเพียบเลยพี่กดดูเอาเองแล้วกันพี่
อ๋อแม่ยัดเข้าไปหมดเลยเหี้ย
แปลกๆ
<laughs> เดี๋ยวกระจกหายไปไหนหมดพี่
ไม่เกี่ยวกับกูนี่ก็เฮ้ยจะไถกูจะตกเนี่ย
เฮ้ยพี่ <laughs> มันจะติดกันพี่มัน
เฮ้ยไอ้ยาติดกูติด
เออเราต้องมีเก้าอี้เยอะๆนะอันนี้แบบแฟกเลยนะ
มีแต่กระดาษอะ
อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นพี่ฟุก
เฮ้ยนี่กูเอานี่มา กูเอาเฮียนี่มาเว้ย
เฮ้ยผมมี เย้เคมันนะ
เฮ้ยเป็นไง
โอ้ยนี่แบกนะ ฮะเกิดอะไรขึ้นอะ ฮัลโหล
<laughs>
ฮัลโหล
หรือสร้างบ้านตรงนี้จะไม่ดีวะไออาร์ตไฟดับอะทำครับอะไรต่อไม่ได้แล้วอะมีที่ดามมีที่ดามนี่
เฮ้ย
แต่ยังไม่ต้องใช้ก็ได้พี่
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอยู่ข้างล่างอะนะ
กูมองไม่เห็นเฮียอะไรเลยอะ
อ๋อ มันหุ่นกับมันเป็นหุ่นสู้กับไอ้นี่พี่
อ๋อใช่เขาบอกหุ่นจะทำงานตอนกลางคืนไม้กับดักเทป
ไม่ เดี๋ยวมึง ก็ยี ก็มีเลื่อนเหรอ
เออสมจริงละอ๋อมันนั่งพักแล้วมันได้พักผ่อนพอพักผ่อนแล้วก็จะได้โอ้โหมันหิวเลือดเหรอหุยเลือดเต็มเลย
เอกล่อง มันต้องใช้ pressure gauge เหรออาร์ต
เพราะผมขาผมหายดีทุกอย่างหายดีหมดแล้วพี่แต่ขากูหัก
เย็ดแม่
ตื้อตื้อตื้อ
โหเราต้องผจญภัยแล้ววะ
พี่ลองทำไฟเล็กๆอันหนึ่งมัน
เฮ้ย
เต้ไม่มี
พลาสติก
เฮ้ยนี่ไงไฟมาแล้ว
เอ้ยเอ้า โอ้โหโคตรจะง่ายเลยแป๊บเดียวเองนี่
อ๋อมันก็ไม่มีอะไรนี่ไม่ใช่พี่
หันมาแม่งมีคนนั่งวีลแชร์แล้วก็เปิดไฟฉายใส่หน้ากูเต้มาเต้มาเต้มามาเอาชุดอย่างอ้วนอ่ะชุดโคตรกากอ่ะกากู
โอ้โห
เดินเดินมากดลิฟต์ให้หน่อยดิอาร์ต
ไม่
ไหนอะโอ้ shit โอ้
ขำ
shit
ทำมันเอง
help เอาไอ้เหี้ยมันขึ้นมากับกูนอนไหนพี่นอนไหนพี่
ไหนโลอะไร
นอนไหนพี่นอนไหน
เอาที่นอนวางนี่เลยเต้เนี่ยแถวเนี้ย work อยู่เนี่ยโล่งๆเนี่ย อ้าว เฮ้ยเหี้ยมันมีมินิเกมตอนนอนด้วยเหรอ
ใช่ เกมสนุกดีว่ะ
มึม
แล้วคือเฮียนี่กูใช้งานยังไงในแบตเตอรี่กูเนี่ย
มึม มึม มึมมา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 
อ๋อหรือว่ายางวะ
โอ้ยเหี้ยมันแดกเข้าไปทั้งอันเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้เย็ดแม่ขากูหัก
สงสัยการสร้างบ้านวันนี้ <laughs> ไม่ work ว่ะ
ฮัลโหล มึนแล้วพี่
เหี้ยแม่มึงดูไฟที่กูเอามาแม่งไฟที่กู craft สว่างแค่เนี้ย
ไอ้โฟก ไอ้ไฟโคมไฟที่ผมหยิบมายังมีประโยชน์ของพี่อีกเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยเสียง
เฮ้ยหนาว
เฮ้ย
ใครอะ
อาร์ตลืม craft
ตกใจหมดเลยเฮียนึกว่าใครเป็นผีไอ้สัส
เอาแบตเตอรี่กูทำอะไรได้อะแล้วกูสาชาร์จตั้งนาน อ๋อนี่ปลั๊ก
โอ้ย
ใช้ได้ปะเนี่ยโอ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้พี่ใช้ได้ เอ้ยขอตังค์หน่อยครับ โอ้ย
ได้ได้
อะ
ไอ้เต้ยกูมีให้กูมีให้
กูเลือดไหลกูเลือดไหลเพื่อนกูเลือดไหล เฮ้ยอย่าจับผิวกูอาร์ต เฮ้ยเดี๋ยวมินิเกมด้วยเหรอเฮียสีเขียวนี่คือแบบขี้โล่งเหรอ
มากูจะได้
ใช่
โอ้ยเร็วมาก เฮ้ย อย่างนี้เลย
ไหนทำยังไงอะอยากทำบ้างอะขี้อะ
เฮ้ยล้างมือก่อนล้างมือก่อน
<laughs> แล้วมึงเอา
เอ้าแดกเข้าไปเลย
อ้าว
โอ้ยที่มันโคตรจะใหญ่เลยไม่ใช่เหรอแถวเนี้ย โอ้ shit โอ้ shit มันไม่เห็นมีให้ใส่เลยเอ้ย คุณทำได้ยังไงครับเชฟ
ถึงว่า แค่หยิบหม้อมาใช่ป่ะเสร็จแล้วก็ถือเนื้อ
อ๋อ
อ๋อแต่ว่าหม้อมันน่าจะทำเกี่ยวกับเนื้อไม่ได้มั้ง
อ๋อต้องต้มอ่ะนะอย่างงี้
ในกระทะ
เชี
เชีย
ยเชฟ
แหมหิวหิว
โอ้นี่เป็น
หิวป่ะหิวป่ะกินดิกินกินกินเอา
สเต็กแบบอะไรครับเนี่ยโอ
นี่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 
้
ไปทุบบอลมาอีก
นี่มันโอ้มันอร่อยมากนะครับเชฟ
เอาไว้ cabinet ข้างๆเลย
ไข่แม่งใส่หน้ากากเฮีย
เท่เลยเฮีย
โคตรควาย
นี่เนาะ
คิดว่ากูจะยอมเหรอ
น่ามีให้กินก็กินไป
อ๋อแต่ตรงนี้มันลงได้นี่อ๋อค่ะ
นี่ <laughs> มันจับตัวใหญ่ได้มันจับตัวใหญ่ได้ปะวะตะข่ายเนี่ย
อุ้ยเชี่ย โอ้ย
เฮ้ยไออาร์ต เต้จับแล้วตัวใหญ่เฮ้ยหัวหัวหัว
เฮ้ยเฮ้ยจับหัวได้จับหัวได้
โดนโดนพวกกู
เชี่ยโดนโดนโอ้ย
โดนดิโดนดิ
โดนกู
โดนดิ
เลือดไหลเลือดกูไหลเลือดกูไหล
เฮ้ยเปิดไม่ได้
เฮ้ยกูต้องการเต้ต้องการตะไคร่
ไปไปไป จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
ช่วยกูตีช่วยกูตี
ไปหนึ่งครับไปหนึ่ง
โอ้
ตาย
กุยกุย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จับจับจับอ่ะกูจับ
เอนสแนร์
ทุบทุบทุบเต้ทุบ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 
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูโดนดิกูโดนดิ
ใครมันเลียจู่มึงไม่อยู่เลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมันดุ
สวย จับจับจับกูจับแล้วซีซี
ตาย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 
สวย เชียแม่งโคตรโหดเลยว่ะคอมโบเนี้ย กูจะเอ้ยกูจะจับ
ยิงสองนัดเสร็จปุ๊บไอเต้คุม
อุ้ยอุ้ยใครยิงกูอุ้ย
เฮ้ยเอาเฮ้ย มันวาร์ป เฮ้ยมันจับไม่ได้พี่
ตัวนี้หลบง่ายอยู่เต้ตัวนี้หลบง่ายอยู่ตัวนี้ก็หลบง่ายอยู่โอ้
สวย
ไม่ช่วย
ไม่ทุกคน
ตายปะเต้
คือกูเผลอเข้า warp มาพวกมึงเดินเข้า warp มาเลยได้ปะ
ไม่ถึงพี่คายที่นี่อยู่
นี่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 เข้า warp
อุ้ยอุ้ย
ไอ้อาร์ต
นี่นี่เข้า warp มาเลยดีกว่าพี่ว่าตอบโจทย์กว่า
ตายแล้วเต้
นี่เข้า warp มาเลยเว้ย warp อีกอันหนึ่งอ่ะ
ไอ้ฟุก
ไม่กูออกกูกลับไปไม่ได้แล้วกูต้องการความช่วยเหลือ
เฮ้ยเอา
มานั่งดิ
มาเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมเอาเข้า warp อีกอันหนึ่งมา
อุ้ย ที่ไหนอะ
ได้ระวังไฟดูดข้างล่างนะ
ไอ้อาร์ตระวังด้วยเดินมาดีๆเพื่อน อ้ายโอ้ขากูเจอกู
นี่ที่ไหนอ๋อที่เดิมอ๋อโหเอ้ย
โอ้แล้วเป็นโรคโอ้โห
โอ้โหไม่มีอะไรน่ากลัวเลยกลับบ้านดีกว่าทุกคนนี่ power cell to operate forklift ไหนกูมี power cell กูคราฟเผื่อมาด้วยนี่ไง
เชีย
require power cell อ้าวกูไม่มีอ่ะ
<laughs> มือคิดเหมือนกูใช่ไหมว่ามันเข้าทางนั้นอะ
กูเรากดขึ้นให้อยู่
อยู่นี่เดฟู ถ้าเกิดกูไม่แดกกูจะตายแล้ว กูหิวอ่ะเนี่ยเฮ้ยผมจะตายแล้วพี่อีก1 นาทีพี่ผมอยู่ได้แค่1 นาที
จริง เนี่ยสองอัน
โอ้ย โอ้ยอิ่มอิ่มอิ่ม
ยังมีคนเก็บไปอันหนึ่งด้วย
เฮ้ยคนแย่งอ่ะ โดนแย่งอาหาร โอ้ยเพิ่มมา1 ใน 10 เฮ้ยปืนเฮียอะไรเนี่ยพี่
อะไรเหรอ อาร์ตมึงรู้ป่ะอาร์ตอ๋อ
อ๋อเก็บของ
ปืนเก็บของ
ไอ้เหี้ยปืนฟ้า
อาร์ตมันโคตรจะกากเลยไม่ใช่หรอปืนเก็บของเจ๊เอาไปกินดิมันอิ่มมากปะมันปิ้งนานสัตว์
เชีย
ดูด้วยเต้ว่าตอนนี้มึงหิวเท่าไหร่อะ
ต้องดูก่อน ตอนนี้หิว ตัววีนะตัววีนะโอ้โหเนื้อมันอย่างใหญ่อ่ะโอ้จากตัววีเมื่อกี้เพิ่มมาตัวนี้เลยอ่ะโอ้เพิ่มมาเกือบครึ่งหนึ่งอ่ะ
มีตัววีด้วยเหรอ Not Hungry อ่ะ
เมื่อกี้มันหิวอ่ะเออ very hungry ใช่
อ๋อ very hungry ใช่ไหม อย่า ตัววีนี่มันโคตรจะอันตรายเลยไม่ใช่เหรอวะ อาร์ตเป็นรู้หมดแล้วอาร์ต เฮ้ยเนื้อสุกเนื้อสุกไปเก็บเนื้อไปเก็บเนื้อ
เฮ้ยสุกแล้ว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  ไม่ปลูกเลยไอ้เหี้ย ฆ่าพวกไอ้เหี้ยเนี่ย
เตอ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 
อะไรวะ
เฮ้ย
เตอเตอ
ไปเว้ยไปเว้ยทิ้งขี้ไปแกบอกหน่อยก็ได้พี่ อุ้ย
เหี้ยอะไรกูปลาเชนซีซี
ไอเต้แม่งแบบรอซีซีอ่ะ
โอ้ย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 
โอ้ช่วยด้วยว้ามันเปิดประตูเป็น
You is the only way to rescue my data.
เฮ้ยอาร์ตเรา มีภารกิจ อาร์ตมึงอยู่ไหนอ่ะ
อะไรอีกอะ
ภารกิจเราก็คือเราต้องฆ่าบอทอาร์ต
เราไปนอนกันปะ เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
A mortal storm has started
อืม
มันอยู่ตรงเตียงเราเลยเมื่อกี้
อืม
เฮ้ย
อืม
โอ้ยเหี้ย
อืมรู้สึกแย่จัง
ฮ่าฮ่าไอ้ควายเจอกูปั๊มสปอนไปดี
อ้าว สปอน
ทำไมมันวงเล็บด้วยคำว่าเบียดซุปอะพี่
ขาดท่อ
อืมอร่อยแต่ไม่เป็นไรหรอกเต้กินกินกับพี่หน่อยเต้มันเหลือเยอะ
ไหนพี่
เนี่ยซุปเนี่ยซุป
อย่าโดนหลอกเต้อย่าโดนหลอกเต้อย่าโดนหลอกเต้อย่าโดนหลอก
มันคือซุปมะเขือเทศที่ไม่
ซุปอันไหนอ่ะอันนี้เหรอ
มันคือซุปมะเขือเทศที่ไม่ได้ใส่เกลือ
อันนี้ซุปนี่เหรอ
เออกินเลย
มึงโดนหลอกเลยไอ้เหี้ย
ได้ทั้งน้ำได้ทั้งอาหาร
มันกินได้กี่รอบเนี่ย
มีใครมีนี่ปะ
กินได้สองรอบเลยเต้
โอ้โหที่มันได้เยอะจริง
มี ใครมีไอโอดี ก็พี่
<laughs>
คนมึงกดแอปซ่อม
หวานหอม
มึงก็งงอยู่ว่าหายไปไหน
Banco even managed to teach
ฮะ
ของคอมพิวเตอร์ของคอมพิวเตอร์
9 โมง
เฮ้ยอันนั้นคือต้องเอามาให้พี่ก่อนเลยนะอันนั้นอะ
คุยเลยได้ของเหรอ อ๋อเราของมาส่งแล้วครับ
ทำบริดจ์ ก็แต่ไม่ต้องก็ได้มั้ง
เฮ้ย
แค่นั้นก็น่าจะกระโดดได้ละ
เฮ้ยพี่พวกผมตีหุ่นยนต์ตรงนี้ไม่ได้เลยตอนมันชาร์จอยู่ผมตีมันจะพังแล้วอะ
อ้าวก็สวยดิ
ได้เลยว่ามันตีได้เลยปะลองตีเลยกัน
ตีไปเลยตีไปเลยตีไปเลย
มึงอยู่ข้างล่างนี้ปะใช่ปะ
เฮ้ยกระดูกหัก
เฮ้ย ไอ้เฮียนี่มันไม่ใช่แล้วมันตื่นมาสู้กูแล้ว โอ้ยเฮียโอ้ยลงตีไปดิ โอ้ยคุยยานคมมาก
เฮ้ยพังวะเนี่ยพังโอ้โห แดงหมดแดงหมด
อ้าย I'm down
ขาหัก
อุ้ยจะตายจะตายจะตาย
เฮ้ยโอ้ยสวย เออว่ะต้องล้างตัวด้วยนี่ว่ะทำไมตัวกูมัน เฮ้ยเฮียตก
เรียบร้อยครับ
I'm down help me <laughs>
ทำไมคุณถึงขี้แบบนั้นล่ะครับ <laughs>
ก้อนกลมๆอ่ะ
เอาคุณเข็นใครมา
ไอ้เต้ มึงเอากูไปไหนเนี่ยดูพี่ดูพี่ ผมไม่ได้อยากจะนำเสนอพี่
ไหนอะอะไรอะ
มันไอ้นู่นพี่
คอแป๊บ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยนะกูเห็นตั้งแต่แรกแล้วกูรู้สึกว่ามันกูไม่ทำ
Oh my god Oh my god
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้เฮ้ย
ให้มันจบๆไป
ไอ้เต้เรากูเลยเต้
เฮ้ยหุ่นเกิดเนี่ยอาร์ตเฮ้ย
เฮ้ยถ้าฆ่ามันได้นี่ end game นะ
รอเช้าก่อนก็ได้มันมืดมากเลย
ฆ่าได้ตอนนี้ end game เลยนะ
รออาร์ตฟื้นอะพี่มันกลายเป็นคนพิการไปแล้ว
<chuckles> ไอ้เต้มึงมีอาวุธอะไรอยู่ปะ
ต้องยัดเนื้อไว้ มีมีดกับ ค้อนไหม
มีใครมีขาโต๊ะปะขาโต๊ะ
ขาโต๊ะไอ้ผมมี
โอ้ยเจอแล้ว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 ไม่มีเต็มเลย
มันมีไข่เตอร์อยู่นี่
ขาเตย
<laughs>
<chuckles>
อุ้ยแล้วทำไมกูไม่มีคนเดียวเลยอ่ะ
อาวุธมึงแรงสุดแล้วอะไม่ใช่หรอ
ผม10เอง
งั้นแลกกัน
เขาบอกผมไม่แข็งแรงพอที่ใช้อันนี้พี่
ปะไปเอาแม่งอะ ให้มันจบๆไป
อ๋อมันน่าจะแบบถือได้แต่ตีช้าเพราะว่า อ่อนแอไอ้เหี้ย
สแตทมันไม่พออ่ะ
เอาสเต็มมาเต็มเลย
แต่มันหมดอะมันจะระเบิดออกมา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมพวกมึงหยุดตีแป๊บนึงดิ
<laughs> สเต็งเต็ม
โห <chuckles> เรียบร้อย
ต้องขาบอะ
โอเคแล้วก็หลังจากนี้ก็คือถ้าเราจะไปต่อก็คือต้องตีหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่ง
อีกแล้วเหรอ เอาเลยเอาเลยเอาเลยจังหวะนี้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 แหละระวังหมุนระวังหมุน
อ๋อ จังหวะนี้กูจะตายดิ ฮะ
งั้นพี่กลับพี่กลับไปเลยพี่
อ๋ออ๋อ
พี่กลับไปเลยพี่
จะตายแล้วอะไรนะ
กลับไปเลยพี่ ไปเลยพี่
เราต้องมี circuit board หนึ่งอันลงไปทุบคอมให้หน่อย
โอ้โหเจ็ดแม่ เออเออ
อ้าว
ฮะ
เฮ้ยทำไมกูกลับที่เดิมอ่ะ fail to teleport fail to teleport
ทำไม เอล teleport อ่ะช่วยด้วย ช่วยด้วย
fail to teleport
เออ
เออแต่กูรอด
<laughs>
โอ้โห
แล้วของ quest เดียวกับพี่ปุ๊
ของเพชรอยู่กับกูนะถ้ากูตายของหายหมดเลยนะ
กูรอดแล้วเว้ย
ตีหุ่นยนต์มาอีก3ตัวนะอ๋อ
เฮ้ยขึ้นได้ด้วยพี่ดูดิ
เต้มันขึ้นไปไหนอะเต้
ไม่รู้อะมันเห็นมัน
เฮ้ยเต้มันขึ้น Hacker Man ไอ้สัส ไอ้เต้กูรั่ว
<laughs> เรียบร้อยค่ะ
ว้าไฟช็อตขาหัก
เรียบร้อย นี่พี่นี่เดิ
ทำไมมันถึงซ่อมข้างเหลืองอะอาร์ต
นทางเดินทางเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มันซ่อม มันซ่อมให้เลยพี่
ไอ้พวก
อุ้ยกูผิดอะกูผิดกูผิดอุ้ยเอามาเอามา
<gasps> ไม่ไหวแล้วกลัวกลัวอยู่ไหนดี
โอ้ใครไปดีเฮีย แล้วพี่ฟุกอะ หนีไปอีกแล้วเหรอ
อยู่ข้างในเนี่ย
หนาวช่วยด้วย
ไปเต้ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย มีคนทิ้งเราไอ้เหี้ย
มืดมืดมืดกลัวกลัวกลัวคุณควรจะเอาอาหารมาเพื่อให้คุณปลอดภัยตายอีกโลกหนึ่งจะเกิดไม่ได้อีกเลย
ฮะ
ไม่เราเล่นถ้าตายอีกโลกหนึ่งมันบอกว่าจะเกิดเลือกเกิดได้แค่ที่นี่นะของจะหายแต่ว่าเราก็กินอิ่มนอนหลับอยู่นี่ใช่ปะ
ใช่
ก็ลองเข้าไปดูปะล่ะ
เหี้ยโคตรง่วงแล้วตัวกู
ไปดิรอเหี้ยกูเหี้ยไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิเฮ้ย
เฮ้ย
ขอบคุณที่ให้เล่นเกมนี้เอ้าจบแล้วเหรอ
ฮ่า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 
จบแล้ว fail teleport
เรากลับมาอยู่ที่นี่เฉยเลยอะ ที่ที่คนที่จะเป็นบ้านของเรา
เฮีย Silent Hill เหรอ
ไหนขอบคุณที่เล่นเกมนี้วะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยขอโทษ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 ขอผิดขอผิด What the fuck ไอ้เต้ตาทาร์
มันทาง เนี้ย
we can't win that bro
What the fuck ไอ้ตรงมันใหญ่จังไง เหี้ย
We can't win that bro
ไหนอะ
I think we need a heavy machine gun
เนี่ยโอ้โหดีนะกูไม่ยิงไอ้เหี้ย
อ๋อมันปลอมตัวโอ้ชิตตัวเฮียอะไรน่ะ
ใช่ปะ
เฮ้ยชุด
เฮ้ย เดี๋ยวอยู่คนเดียว
สวัสดีครับเพื่อน
เก็บไม่ทันเย็ดแม่โอ้โห เอานี่ดีกว่า
พี่ฟุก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 
แล้วอยู่ไหนกันอะ
ไออาร์ตไออาร์ต
<laughs> แค่เราเข้าตรงนี้ก็เราก็รอดแล้วไม่ใช่หรอโอ้โหกลัวอะไรกันเนี่ย โอ้ยตกใจเหี้ย
เฮ้ย
อาร์ตมันจะเดินเข้าไปใหม่ทำไมอาร์ตอย่าเสียเวลาเลยนะเว้ยอาร์ต มันก็แค่ข้างบนตรงนั้นไม่ใช่เหรอ ที่เดิมไม่ใช่เหรออาร์ต เรียบร้อยแล้วมันกลับมาไม่ได้ละ
ผมเองพี่ไม่ใช่อาร์ต
อ้าว
วายขึ้นมาไม่ได้
มันข่วนได้นะ แต่เปิดประตูนี้ไปไม่ได้อ่ะ
พี่ฟุกพี่ฟุก
บอกผมทีดิพี่ตรงนี้มีอะไรปะ
ไม่มีอะดิ
อ้าวชิบหายแล้ว พี่ฟุกพี่ฟุกตกตกเหี้ย
เฮ้ย
ช่วยด้วย
ไม่เอาตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูจะตายกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วช่วยด้วย
กลับเข้าลิฟต์กลับเข้าลิฟต์กลับเข้าลิฟต์
ช่วยด้วยช่วยด้วย I'm down
กูโคตรแบก
ไอเต้ ไอกินอิ่มนอนหลับปะน้อง
นอนไม่หลับพี่นอนแย่มาก
เออกูว่านอนแย่มากไออาร์ตแล้วเราทำไงวะเนี่ยทีเนี้ย
อุ้ยขาหัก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  ตอนนี้พี่วิ่งไปเปิด ไปเปิดประตูสีเหลืองโอเคป่ะพี่อุ้ยอุ้ยไว้ควายไม่โดนกูเออ
อาร์ตมึงไปวิ่งประตูสีเหลือง
อุ้ยขาหักพี่ขาหัก หมดเลยพี่
Help
ทางนี้ทางนี้ได้ไม่ต้องขึ้นเต้
Help มาดึงมาดึงมาตามกูอยู่ เอา
แล้วกูกลัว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 
โอ้ อ๋อขากูหัก
ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ทางไหนทางนี้ไหน
เต้คือละ
ทางนี้ไหน
เต้วิ่งเข้ามาเต้รีบวิ่งเข้ามา
นั่งพักเรือรีเรียกกันก่อนปะ
อ้าว
อ้าวเดียวกัน
อย่า
สิ้นหวังเลย
โอ้ย
เจอแล้ว
ผมคือทางนี้เหรอ
อ้าว
โอ้ใช่จริงใช่จริงพี่ประตูพี่ประตู โอ้ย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 มันออกมาได้ ไอ้อาร์ต
เฮ้ยมันออกได้จริงมันออกได้จริงพี่ผมมาตามพี่ไหนเนี่ยพี่เดินออกมาเดินออกมาพี่อุ้ยพี่ทางพี่ทางอุ้ยพี่พวกอยู่ไหนเนี่ยพี่
มันออกมาได้
ไอ้เฮียมึงวิวแชร์มึงกาก มึงเนี่ยมึงดูวิวแชร์คนหรูไอ้เฮีย
เนี่ยบัคไรเยียชุดมึงอะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
มันอยู่ที่พ่อมันหรือยังไงวะไอ้เฮียชั้นนั้นขยัดแม่งเข้าไปข้างบนไว้ไอ้เฮีย
เราไม่ไปกันก่อนวะรอกูทำไมตั้งนาน
กดวิวไปเลยพี่กดวิวไปเลยกดวิวกันเลย
วิ่งไปเลยพี่วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย พี่เข้าใจแล้วก็ทำไมผมไม่ไป
ไม่เหมือนจะเป็นตะกูมั้งเนี่ย
กูโดนสองตัวกูโดนสองตัวกูโดนสองตัว โอ้
เหมือนจะไม่ใช่วะ
<laughs>
มันไล่ใครอ่ะ
ผมอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
มันไล่พี่ฟุกดิ
โอ้ตายแล้วมั้งไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันแข็ง
ไม่มันแข่งได้ไงพี่
เฮียโดนฟรีซ don't move
พี่ปาอะไรใส่มันอ่ะพี่
วนเต้ มันต้องปาไอ้ เซเลบี้
เฮ้ยซัด
ใส่น้ำแข็ง
แม่งดักหน้า
ไอ้เหี้ยนี่มันเล่นเป็น ไอ้เต้วันฮิตกูตาย
พี่ผมไม่ไหวแล้วพี่ โอ้
กูจะตายเลย
เก็บมาดิ
อันนี้พี่อยู่ไหนพี่
เอา
หายละ
พี่ไหนพี่
ที่อยู่รูเดิมเลยอาร์ตหนึ่งฮิตตายเหมือนกันเลือดยังไม่รีเลยมันแล้วมันดักหน้ากูสองตัว
ออกลูขวาพี่ออกลูขวา
แล้วไงต่อ
แล้วกลับไปตรง
ไอ้เหี้ย
ไปแล้วเฮ้ยอย่าบอกดิเฮ้ย
โอ้โห
กดลงดิเต้ นี่ใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา let's go โอ้ยโอ้ย โอ้ย
แล้วกลับมาที่แรกเลยว่ะ
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรนะ
เฮ้ย คนนี่
เฮ้ยฮะ เดี๋ยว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 อยู่ไหนฮะ
ไออาร์ต
เอาเราผิดคัน
I wonder if you know.